เจสซี่ โรดริเกซ คือความภาคภูมิใจของเมืองซานอันโตนิโอ ชัยชนะเหนือคาร์ลอส เคลาสนั้นทำให้นักชกหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีได้กลายเป็นแชมป์โลกคนที่ หก ในประวัติศาสตร์ของเมืองซานอันโตนิโอ โดยทางโรดริเกซนั้นได้ให้สัมภาษณ์ว่า ทุกวันนี้ผมเห็นเข็มขัดแชมป์โลกที่อยู่ที่บ้านของผม ผมเองไม่อยากที่จะเชื่อเลยว่ามันเป็นความจริง ผมเคยฝันว่าสักวันหนึ่งจะได้คาดเข็มขัดแชมป์โลกที่ไหล่หรือที่เอวของผม แต่ตอนนี้มันก็อยู่ที่โต๊ะอาหารในบ้านของผมแล้ว เมื่อเร็วๆนี้ทางโรดริเกซนั้นได้รับการต้อนรับอย่างสมเกียรติที่บ้านเกิดของเขา หลังจากเขาเดินทางกลับมายังเมืองซานอันโตนิโอ มีแฟนมวยหลายร้อยคนมารวมตัวกันที่ร้านอาหารประเภทไก่สไตล์เม็กซิกัน เพื่อที่จะต้อนรับแชมป์โลกคนใหม่ ที่เดินทางกลับมาที่บ้านเกิด พร้อมกับรอยยิ้มแห่งความสุข ทุกๆครั้งที่ขึ้นชกผมระลึกอยู่เสมอว่า มีชาวเมืองอันโตนิโอมากมาย ที่คอยหนุนหลังผมอยู่ ผมรู้ว่าทุกๆคนที่นั่น สนับสนุนผมเสมอ ผมมีความสุขและความภาคภูมิใจจริงๆ ที่ผมเกิดและเติบโตที่นี่ ผมไม่ต้องการที่จะเป็นคนที่อื่นเลยจริงๆ แบมได้กล่าวด้วยความภาคภูมิใจกับแฟนมวย ในบ้านเกิดของเขาเองที่มารอแสดงความยินดีกับเขา ที่ร้านอาหารแห่งนี้ ที่เขากับโจชัวฟังโก้พี่ชาย ที่เป็นแชมป์โลกเช่นเดียวกัน เดินทางมาในวันดังกล่าว ซึ่งโจชัวนั้นครองแชมป์โลกรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ มาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ และความสัมพันธ์ของพี่น้องทั้งสองคน สนิทแนบแน่นกันมาก และมากเกินกว่าที่จะขึ้นชกล้มแชมป์โลกกันเองได้ในอนาคต ซึ่งแบมเองก็ได้พูดถึงพี่ชายของเขาว่า เมื่อผมเข้าค่ายซ้อม เขาก็จะอยู่ที่นั่น เขานอนข้างๆผม เขาออกวิ่งเป็นเพื่อนผมทุกๆวัน ความสัมพันธ์ของเราพี่น้องไม่เคยจืดจาง โดยที่สองพี่น้องนั้นได้เป็นศิษย์เอกของโรเบโตกาเซีย เทรนเนอร์ระดับตำนานคนหนึ่ง ซึ่งเป็นยอดเทรนเนอร์ ซึ่งเขาก็ได้กล่าวถึงศิษย์รักสองคนว่า โจชัวเป็นแรงจูงใจแรกๆให้กับแบมในการชกมวย และตอนนี้พวกเขาทั้งคู่ก็กลายเป็นแชมป์โลกไปแล้ว มันก็อาจที่จะมีการแข่งขันกันอยู่บ้างนิดหน่อย ซึ่งเป็นเรื่องดีของพวกเขา ที่ไม่ต้องการเป็นคนแรกที่ต้องเสียตำแหน่งก่อน ดังนั้นพวกเขาทั้งสองคนจึงซ้อมหนักมากขึ้น กาเซียกล่าว ในการชกไฟต์ต่อไปของโรดริเกซนั้น น่าที่จะเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งปัจจุบันเขาก็ยังซ้อมอยู่กับกาเซีย โดยหมุนเวียนไปซ้อมยังโรงยิมหลายแห่งทั่วเมืองอาราโม และทางโรดริเกซก็ได้กล่าวอีกว่า ผมมั่นใจและพร้อมขึ้นชกกับใครก็ได้ ผมยังคงต้องฝึกหนักและพัฒนาตนเองต่อไป เพราะตอนนี้เป็นแค่เพียงจุดเริ่มต้นของผมเท่านั้น ผมจะพัฒนาขึ้น ก็จากการฝึกฝนอย่างหนักเท่านั้น โรดริเกซกล่าวนั่นเอง